พยากรณ์ฝนสะสมรายวันทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิบ วันล่วงหน้า วิเคราะห์จากแบบจำลองของกรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู อาร์ เอฟ ดี เอ ระหว่าง ยี่สิบแปด ธันวาคม หกแปด ถึง หก มกราคม หกเก้า ช่วง ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกแปด อากาศเย็นในตอนเช้าบริเวณประเทศไทยตอนบน โดยภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบนมีอากาศหนาวตามยอดดอย ยอดภู ส่วนภาคใต้ยังมีฝนบางแห่ง ตามมรสุมที่ยังมีกำลังปานกลาง มีแนวโน้มจะอ่อนกำลังลง ส่วนช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สามสิบ ธันวาคม หกแปด ถึง สาม มกราคม หกเก้า มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมจะมีกำลังอ่อน เส้นความกดอากาศเท่าที่บ่งชี้ หนึ่งพันสิบสอง เอช พี เอ ขยับขึ้นมาสูง ทำให้อากาศอุ่นขึ้น กลางวันแดดดี ยังมีอากาศเย็นถึงหนาวให้ได้สัมผัส เฉพาะบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสานตอนบน ยังมีปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งให้ได้สัมผัสตามยอดดอย และฝุ่นอาจจะกลับมาสะสมเพิ่มขึ้น เมื่อลมอ่อนลง ระวังหมอกหนาบางพื้นที่ อาจเป็นอุปสรรคต่อการเดินทางท่องเที่ยวได้ ส่วนช่วง สี่ถึงหก มกราคม หกเก้า ยังมีลุ้นอากาศที่จะหนาวเย็นลงอีกครั้ง เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลมแรงขึ้น ภาคใต้อาจจะมีฝนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง ปัตตานี ยะลา นราธิวาส คลื่นลมแรงขึ้นด้วย ต้องระวังอากาศเปลี่ยนแปลง สังเกตเส้นความกดอากาศเท่าสีฟ้าถึงสีน้ำเงิน ข้อมูลนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ ตามข้อมูลที่มีการประมวลผลใหม่